เราเนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทเพียงไม่กี่บริษัทแหละหรืออาจจะเป็นบริษัทเดียวด้วยซ้ำในไทยปัจจุบันนี้ที่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครบทุกด้านขนาดนี้ ผมโบ๊ทพชระอารยะการกุลครับเป็น CEO บริษัท Bluebik Group จำกัดมหาชนครับ ชื่อ Bluebik ก็มาจาก2คำนะครับมาจากคำว่า Blue Ocean กับคำว่า Rubik's Cube นะครับซึ่งจริงแล้ว Blue Ocean หลายๆท่านอาจจะเคยได้อ่านหนังสือซึ่งเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์ในการหาน่านน้ำใหม่ๆเพื่อเข้าไปแข่งขันนะครับซึ่งก็จะตรงข้ามกับ Red Ocean ที่มีการแข่งขันกันจนเลือดสาดแต่ในฝั่งของ Blue Ocean เราก็จะต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ใช้ทั้งวิธีการใหม่ๆเพื่อที่จะหาน่านน้ำที่ยังไม่มีคู่แข่ง นะครับในส่วนของ Rubik's Cube เนี่ยเราก็มองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการแก้ปัญหาแบบที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความรวดเร็วนะครับสองคำนี้พอมาบวกกันแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราพยายามที่จะหาวิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและก็ยังมีประสิทธิภาพนะครับใช้ต้นทุนที่ต่ำแล้วก็เกิดความรวดเร็วมากขึ้นด้วยคือก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยเคยทำงานอยู่ในองค์กรที่เป็นบริษัท strategy consulting firm ระดับโลกมาก่อนนะครับก็ได้มีโอกาสทำงานอยู่ในหลายประเทศทั้งประเทศที่ พัฒนาแล้วในประเทศที่อาจจะยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับซึ่งเราก็เห็นได้ว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมีความก้าวหน้าในเชิงของเทคโนโลยีดิจิทัลค่อนข้างมากแล้วก็มีการนำมาใช้ในฝั่งของธุรกิจค่อนข้างมากนะครับเมื่อประมาณสัก5 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ในตอนนั้นเราก็เห็นได้ว่าในประเทศไทยเองกำลังเปลี่ยนผ่านหลายๆเรื่องนะครับตัวธุรกิจเองก็เริ่มมีการปรับตัวแต่ยังไม่ได้มีธุรกิจไหนนะครับไม่ได้มีที่ปรึกษาไหนละกันในตอนนั้นที่ มุ่งเน้นไปที่การทำ Digital Transformation ตั้งแต่เรื่องของการเปลี่ยนตัวกลยุทธ์การปรับรูปแบบการทำธุรกิจไปจนถึงการนำเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยเข้ามาใช้ในตัวธุรกิจนะครับเพราะในสมัยนั้นเนี่ยส่วนใหญ่บริษัทไทยที่ทำเรื่องของดิจิทัลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของ System Implementer หรือว่าเป็นคนที่นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เฉยๆแต่ไม่ได้เข้ามาช่วยในการปรับรูปแบบธุรกิจทั้งหมดซึ่งตรงนั้นเองก็เป็นช่องว่างนะครับในตลาดที่เราได้เห็นแล้วก็ประกอบกับว่าเราเห็นว่าประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเน้นเรื่องนี้มากประเทศไทยก็ต้องเดินตามรอยเช่นกัน ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยตอนนั้นก็ต้องบอกว่าก็เป็นช่วงที่ไม่ได้ง่ายเลยในการทำธุรกิจนะครับเพราะว่าเราเองก็สตาร์ทจากคนไม่กี่คนคือผมเองแล้วก็มีหุ้นส่วนแล้วก็มีน้องๆอีกสัก 2-3 คนนะฮะที่เข้ามาอยู่ในบริษัทเราก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การทำโปรเจกต์ที่มีไซส์ค่อนข้างเล็กแล้วก็ต้องทำหลายๆงานที่เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจได้จริงแต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้ผ่านก็คือการได้ทำโครงการที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นมี Impact มากขึ้นแล้วก็ได้รู้จักคนมากขึ้นก็ทำให้ผลงานเก่าๆเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็เราก็สามารถนำเรื่องพวกนั้นเนี่ยมาต่อยอดเป็นงานที่ใหญ่ขึ้นได้ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมีความคิดว่าถ้าบริษัทจะไปต่อเนี่ยเราต้องมีการระดมทุนนั่นก็คือเป็นเป้าหมายแรกที่เราได้ผ่านมาคือการเข้าสู่การจดทะเบียนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ตัว Bluebik เองเนี่ยจริงๆก็มีศักยภาพค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราเองมีผู้เชี่ยวชาญที่เก่งตั้งแต่ในฝั่งของธุรกิจนะครับไปจนถึงเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของ Deep Tech ด้วยเนี่ยเราเนี่ยเป็น หนึ่งในบริษัทเพียงไม่กี่บริษัทแหละหรืออาจจะเป็นบริษัทเดียวด้วยซ้ำในไทยปัจจุบันนี้ที่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครบทุกด้านขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมูลค่าที่ซ่อนอยู่ในบริษัทส่วนหนึ่งก็คือการที่เราจะเข้าไปร่วมเป็นพันธมิตรนะครับกับองค์กรต่างๆในการสร้างสรรค์ธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาได้ ซึ่งนั่นก็เป็นเป้าหมายถัดไปที่ทาง Bluebik เนี่ยเราต้องการที่จะทำเพราะว่าเราระดมทุนเข้ามาได้ เราเข้ามาขยายธุรกิจที่ปรึกษาแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเราเชื่อว่าตัว S curve ของเราเนี่ยจะเกิดจากการร่วมมือนะครับกับองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ใน industry ไหนๆก็ตามเนี่ยในการสร้างธุรกิจใหม่ โดยการมองหาตัว business model ที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลนะครับแล้วก็นำบุคลากรและองค์ความรู้ของเราเนี่ยเข้าไปประกอบกับความได้เปรียบของ องค์กรที่อยู่ใน industry นั้นๆเนี่ยนะครับและสร้างขึ้นมาเป็นธุรกิจใหม่ จุดแข็งของที่ Bluebik ก็จะเป็นเรื่องของบุคลากร แล้วก็วัฒนธรรมองค์กรของเราที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ บุคลากรเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปก็คือว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่ฝั่งที่เป็นภาพของธุรกิจ ไปจนถึงภาพเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เรื่อง Deep Tech รวมไปถึงการจัดการที่เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในไม่กี่องค์กรที่มีผู้เชี่ยวชาญที่ครบถ้วนขนาดนี้นะครับรวมไปถึงวัฒนธรรมองค์กรของเราเนี่ยที่หล่อหลอมให้คนเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นผู้ประกอบการนะครับไม่ใช่เป็นแค่คนทำงานในบริษัททั่วๆไป ซึ่งทำให้เราพยายามที่จะสรรหาธุรกิจใหม่ๆ หา business model ใหม่ๆ หา partner ใหม่ๆ เพื่อมาต่อยอด ตรงนี้เองก็ผมคิดว่าเป็นจุดที่ทำให้เราแตกต่างกับทุกๆที่เลยครับ คือคนเก่งๆเนี่ยเขาก็จะพยายามมองหาโอกาสในการเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างที่ Bluebik ทำก็คือเราพยายามที่จะทำตัวเองเป็นแพลตฟอร์ม ที่จะรองรับการเติบโต เพราะฉะนั้นคนที่เขาเลือกที่จะมาอยู่ Bluebik เนี่ยเขาอาจจะต้องเปรียบเทียบตัวเองนะครับว่าถ้าเขาอยู่ในที่อื่นๆเนี่ยเขามีโอกาสเติบโตได้เร็วแค่ไหน ถ้าย้ายมาอยู่ที่ Bluebik เนี่ยเขาสามารถที่จะเติบโตได้เร็วกว่าหรือเปล่า แล้ววันหนึ่งเนี่ยปลายทางในสายอาชีพของเขาเขาอยากจะเป็นอะไร ซึ่งที่ Bluebik เราก็พยายามจะตอบโจทย์ทุกอย่าง เพราะว่าถ้าชอบในสายงานที่ปรึกษาก็แน่นอนการโตขึ้นมาอยู่ในสายงานที่ปรึกษาเนี่ยสามารถขึ้นมาถึงระดับของการเป็นหุ้นส่วนได้นะครับ ซึ่งก็จะมีผลตอบแทนที่สูงไปตามผลประกอบการของธุรกิจ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่เรากำลังจะทำอยู่คือเราเป็น venture builder ด้วยก็คือเราสร้างธุรกิจใหม่ๆอยู่แล้วแปลว่าคนที่เข้ามาเขาก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งธุรกิจใหม่ๆ หรือว่ากลายมาเป็นผู้บริหารในองค์กรที่จะมีการเติบโตนอกเหนือจากในส่วนของที่ปรึกษาต่อไป จุดเริ่มต้นเลยก็ตั้งแต่เด็กๆครับผมได้มีโอกาสเข้าไปเล่นพวกเครื่องคอมพิวเตอร์อาจจะโชคดีว่าตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ทำธุรกิจแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างหัวก้าวหน้าก็คือเอาพวกเครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาใช้ เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปเล่น แล้วก็ได้ศึกษาเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็เราก็มีความโชคดีว่าตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียนผมเรียนที่สาธิตจุฬาเนี่ยอาจารย์เขาก็ค่อนข้างให้การสนับสนุนเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีความสนใจเป็นพิเศษเขาส่งเราไปแข่ง ไปแข่งขันไปจอยพวกโปรแกรมต่างๆไปอบรมเพิ่มเติมจนทำให้เราก็ได้มีประสบการณ์ตอนนั้นเนี่ยจำได้เราก็ไปแข่งแทบจะทุกเดือนเลยไปแข่งทั้งเขียนโปรแกรมไปแข่งทำหุ่นยนต์ไปแข่งนู่นนี่นั่นเราก็ได้รางวัลมาเยอะมากมันก็เลยสร้างเป็น เหมือนกับเป็นความสนใจที่เรามีเป็นพิเศษกับเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสอยู่ในวงของคนเนี่ยที่มีความสนใจที่ใกล้เคียงกันอยู่กับเพื่อนนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยมีความชอบเรื่องของพวกคอมพิวเตอร์แล้วก็ดิจิทัลเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆผมว่า passion เนี่ยเราเริ่มต้นจากตัวเองจากสิ่งที่เราชอบแต่ว่าถ้าเราอยากจะอยู่ไปนานๆเนี่ยเราต้องอยู่กับกลุ่มคนที่มี passion ที่ใกล้เคียงกันอย่างการที่เราทำงานอยู่ที่ Bluebik เนี่ยเราเจอคนที่รักเรื่องของเทคโนโลยีอยู่ตลอดเราเจอคนที่รักเรื่องของการหากลยุทธ์ใหม่ๆเข้ามาเติมกับธุรกิจนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นเรื่องของการอัปเดตในวงการในเรื่องของเทคโนโลยีเองในเรื่องของธุรกิจเองทำให้มันเปิดโลกนะครับแล้วเราก็กระตุ้นความสนใจของเราอยู่ตลอดเวลานะครับอันนั้นผมคิดว่า passion เนี่ยมันก็เลยยังค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับสูงเพราะเราอยู่ท่ามกลางคนที่มี passion เหมือนกันคือวิธีการของผมเนี่ยผมก็จะใช้วิธีเราเรียกว่า lead by example คือทุกอย่างที่เราต้องการให้มันเป็นเนี่ยเราจะต้องเป็นคนแรกที่ลงไปทำก่อนนะครับไปทำให้เห็นว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันทำได้จริงเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเคยมีประสบการณ์กับผู้นำบางคนที่อาจจะสั่งได้แต่ว่าทำเองไม่ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆครั้งคนที่เขาเก่งจริงเขาอาจจะมีความเคลือบแคลงใจและทำให้เวลาเราเดินกันไปเนี่ยได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะทำคือทุกอย่างที่เราเป็นคนวาด direction ไว้เนี่ยเราจะต้องเป็นคนแรกที่ลงมือทำและเราจะต้องเป็นคนที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยสามารถทำได้จริงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจและเดินไปตาม direction ที่เราวางไว้ความยากของ Bluebik เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการ เร่งอัตราการเติบโตนะครับเพราะ Bluebik เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเรา set track record ไว้ค่อนข้างดีเลยคือใน5ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโตอยู่ประมาณสัก 50-70% มาโดยตลอดนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราจะต้องโตต่อไปเนี่ยความยากของมันก็คือเราจะต้องสรรหาวิธีการใหม่ๆสรรหารูปแบบธุรกิจใหม่ๆสรรหาบุคลากรเก่งๆเข้ามาซึ่งนี่คือความยากแต่ว่าในทางกลับกันก็แน่นอนว่านี่ก็คือความสุขเช่นกันการที่เราเห็นธุรกิจเนี่ยเติบโตรวมไปถึงการที่เราเห็นบุคลากรเพื่อนร่วมงานของเราทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะเติบโตไปพร้อมๆกับองค์กรของเราได้ก็เรื่องของเวลาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ตอบได้ยากว่าเราจะต้องแบ่งที่ตรงไหนเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้ตัวเองเสมอว่าในขณะนั้นเนี่ยเราทำเรื่องใดเยอะไปกว่าเรื่องอื่นหรือเปล่าอย่างเช่นเรื่องงานเนี่ยมันก็อาจจะกินเวลาเราค่อนข้างเยอะนะครับแต่บางช่วงถ้าเราเริ่มเช็คตัวเองแล้วว่าเฮ้ยถ้าทั้งอาทิตย์เนี่ยเรามีแต่งานเนี่ยแสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับอะไรบางอย่างแล้วซึ่งวิธีการของผมเนี่ยเวลาเราจะปรับเรื่องของตารางเวลาอะไรสักอย่างเนี่ยผมมักจะต้องลงเวลาไว้เสมอคือผมจะไม่ได้ปล่อยให้ตัวตารางมันมาควบคุมเราแต่เราพยายามจะควบคุมตารางก่อนที่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มเห็นว่าช่วงนี้งานเราเยอะมากเนี่ยเราก็จะเริ่มมีการจัดแล้วว่างั้นเราจะต้องใช้เวลากับเรื่องอื่นๆมากขึ้นทั้งเรื่องของการพัฒนาตัวเองบ้างเรื่องของการใช้เวลากับคนในครอบครัวเราอาจจะต้องมีการลางานนะครับบางวันเพื่อที่จะได้มีเวลาส่วนตัวให้เต็มที่มากขึ้น ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมเริ่มเล่นกีตาร์สักประมาณสักป.5 แถวๆนั้นเพราะว่าจริงๆคุณพ่อก็เล่นกีตาร์นะครับแล้วก็เราก็เห็นคุณพ่อเนี่ยเอาจริงๆก็หยิบจากของคนอื่นมาเล่นแล้วเราก็เริ่มสนใจว่าไอ้ตัวเครื่องดนตรีนี้มันเป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เลยซื้อเป็นของขวัญให้เราได้เราลองเล่นดูเราก็ลองซ้อมลองแกะแล้วก็ได้มีโอกาสเรียนพวกกีตาร์พวก classical กีตาร์ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับพอโตขึ้นมาก็เริ่มสนใจพวกกีตาร์ไฟฟ้าเริ่มอะไรมากขึ้นเพราะว่าก็ได้มีโอกาสเล่นกับวงกับเพื่อนนะครับที่สนิทสนิทกันแล้วก็ได้มีโอกาสไปเล่นตามงานคอนเสิร์ตของพวกโรงเรียนบ้างของมหาวิทยาลัยบ้าง